มาดู D-max สายโหดครับผมรอบนี้มาดู โหดยังไงมาดูกันครับผมมาดูนี่เปลี่ยนจานใหม่ข้างหนึ่ง อันนี้เปลี่ยนจานใหม่นะ เปลี่ยนจานใหม่ดูลูกค้าใช้ดิลูกค้ามาบอกว่า กระบอกเบรกรั่ว กระบอกเบรกไม่ได้รั่วนะพี่นี่ เห็นไหมผ้าเบรก โอ้โหใช้จนสุด จะหมดแล้วไม่ใช่ผ้าเบรกจะหมดนะเหล็กอะเหล็กก็จะหมดแล้วแล้วจานนะผมนี่ คือจานนี่พังเลยนะ จานใช้ไม่ได้เลยจานแทบทะลุเลยเนี่ยลึกมาก แล้วก็ลูกสูบหลุด ลูกสูบหลุด อ่าโอลิงลูกสูบขาดอันนี้ก็ต้องได้คือ คือถ้าถ้าเช็คน้ำมันเบรกบ้างอ่ะก็อาจจะได้เปลี่ยนแค่ผ้าเบรกแต่รอบนี้คือเปลี่ยนยกชุดครับผมเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนจานเบรกเปลี่ยนกระบอกเบรกอืม ใช้สุดจริงนี่ อ่านี่ช่างเปลี่ยนให้แล้วนี่ครับคือเบรกถ้ามันไม่รั่วไม่ซึมนะครับผม แนะนำให้ลูกค้าคือเปิดฝากระโปรงใช้รถสักเดือนหนึ่งเปิดฝากระโปรงเช็คน้ำมันเบรกทีนึงก็ได้ว่าน้ำมันเบรกมันพร่องลงมาเยอะหรือเปล่าถ้าน้ำมันเบรกมันพร่องลงมาเยอะเราก็เข้าตรวจเช็คตามศูนย์บริการตามอู่ทั่วไปให้เขาเช็คว่า ถ้าเบรกเราเหลือเยอะไหมอะไรประมาณนี้ครับ ก็เราเราคือเรา อาการเบื้องต้นคือเราต้องเช็คเองอ่ะคือเปิดฝากระโปรง ดูน้ำมันเบรกมันพร่องมาเยอะไหมน้ำมัน power มันพร่องลงมาเยอะไหมประมาณนี้นะผมลูกค้าเวลาใช้รถคือตรวจเช็คสักนิดเนี่ยอันนี้คือพี่เขาไม่เคยเช็คเลย คือเขาวิ่งอย่างเดียวเขาใช้งานอย่างเดียวแล้วอยู่ดีๆเงี้ยอย่างเงี้ย คือจากที่จะเสียแค่ผ้าเบรกพันกว่าบาท ก็ต้องมาเสีย จานเบรกเสียกระบอกเบรกอ่าคือ มันเสียเยอะอืมประมาณนี้ดีแล้วแล้วก็ดีที่มาเสียอยู่หน้าอู่พอดีด้วยนะเสียหน้าอู่มาจอดส่งของแล้วก็ออกปุ๊บ เหยียบเบรกน้ำมันเบรกทะลุเลยปักอืมก็ยังโชคดี ดวงโชคร้ายก็ยังมีโชคดีอยู่ที่มาเสียอยู่หน้าอู่พอดีไม่ได้ไม่ได้ไปเสียทางไกลนะผมโอเคแล้วนี่เดี๋ยวจัดการให้ผมเปิ้ลสามสี่เลสซิ่งก็ประมาณนี้ผมงานรอบเช้าหนึ่งสองสามสี่ห้าคันเดี๋ยวจัดให้ครับผม